เออจะทำอะไรก็ได้นะครับ เพราะอย่างนั้นอันดับแรกเราก็ต้องจับเธอโยนขึ้นเตียง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแล้วพอแล้วพอ What the fuck? โอ๊ยโอ๊ยผมไม่ได้ตั้งใจ คือผมไม่ได้ตั้งใจขอโทษ
やめてください。さっさと出ていけ。
Holy shit อ้าวถ้ายังไม่ยอมตื่นแล้วก็โดนแน่ เอามือลูบฝาลงมา <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้รับชมคลิปบ้าๆแบบนี้ก่อนใคร <laughs> วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ พี่เลี้ยงสุดแสน เอ๊ะ กูพูดอะไรผิดหรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะครับ คือผมนะคือแบบว่าผมนะพี่เลี้ยงสุดแสนดีไอ้วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Viva projaet เช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ผมมาอยู่ในเวอร์ชั่นเก่าแบบเก่ามากๆ เวอร์ชันหกจุดห้า นั่นเอง ซึ่งผมกลับมาเล่นเวอร์ชันเก่าก็เพราะว่า เออ เวอร์ชันเก่าแบบ อะไรอ่ะ มันมีจุดเด่นแบบความสมจริงอ่ะ เออแบบเออสมจริงอ่ะน้องๆก็ไม่ต้องคิดมากอะไรอ่ะ สมจริงแบบ มันมีความสมสมจริงคือมันฟินกว่าไง คิดอะไรอยู่ก็ความสมจริง น้องสาวสุดที่รักของพี่โคตรน่ารัก อ่าเขาบอกว่าจะทำอะไรก็ได้ครับกับโลลิเออจะทำอะไรก็ได้นะครับ เพราะอย่างนั้นอันดับแรกเราก็ต้องจับเธอโยนขึ้นเตียง เออไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่กับน้อง ชิบหายผมไม่รู้ชื่อน้อง ผมลืมชื่อน้องไปเลยแต่ก่อนอื่นผมขอเลือกชุดให้น้องก่อนนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนหลังจากที่ผมเปลี่ยนชุดมาน้องก็น่ารักขึ้นมากเลยน่ารักน่ารักมากๆเลยน่ารักจนผมจะทนไม่ไหวแล้ว ผมทนไม่ไหวแล้วครับผมผมทนไม่ไหว
What the fuck?
แค่ไปหอมแก้มหนึ่งทีครับพวกเองคิดอะไรผมก็แค่ไปหอมแก้มเออไม่ต้องคิดไกลเนี่ยน้องน่ารักน้องน่ารักของพี่หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้เออน้องน่ารักของพี่ เออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแล้วพอแล้วพอ What the fuck? เออลูกหัวอย่างนี้เฮ้ยน้องรักของพี่น่ารักจังเลย อ่ะ จะจับมือน้อง มันจับไม่ถึงวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยผม
やめてください。
ไม่ได้ตั้งใจคือผมไม่ได้ตั้งใจขอโทษผมแค่จะจับมือโอ้ยผมผมไม่ได้ตั้งใจนะครับเมื่อกี้ หายงอนนะหายงอนนะพี่ขอโทษ มามาหอมแก้มทีนึง อ่ะ หายงอนนะหายงอนนะคือเมื่อกี้พี่ไม่ได้ตั้งใจพี่แค่จะจับมือน้องอ่ะน้องไม่ยอมให้พี่จับมือเลยอ่ะจิ้มท้อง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 เออ จิ้มท้องจิ้มท้องเป็นไงเป็นไงขับมาดีขับมาดีหลังจากนั้นก็มาจิ้มตรงนี้นะครับ What the fuck? คือผมไม่ทำหรอกครับผมคนดีครับผมเออซึ่งผมไม่ทำหรอกเออ นี่นี่นี่โอ้ย โอ้ยพี่ขอโทษน้องน้องขอที่อีกแล้วโอ้พี่ขอโทษ พี่ทำ โอ้ยพี่น้องพี่ขอโทษพี่จะรู้หัวนิดนึง โอ้พี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะพี่พี่พี่อะไรพี่หยอกน้องแรงเกินไปโอ้พี่ขอโทษนะไม่เอานะไม่งอนนะ โอ้ โอ้ยไม่ยอมด้วยโอ้ผมต้องทำยังไงเนี่ย พี่ขอโทษพี่ผิดไปแล้วดูพี่ขอโทษ ยังไม่หายอ่ะต้องทำยังไงเนี่ยหายก่อนพี่นะ โอ้ไม่นะน้องรักของพี่อ่ะพี่หอมแก้มอ่ะเป็นไง อ่ะหายโกรธไหมหายโกรธไหมหายโกรธเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยโดนหอมแก้มทีหนึ่งน้องรักผมก็หายโกรธที่เรียบร้อยไหนทักทายดูดิ เห็นไหมหายโกรธเรียบร้อย เนี่ยมันสมจริงตรงที่น้องเขาเดินอ่ะเวอร์ชันใหม่มันจะไม่สมจริงนะ ถ้าบอกให้น้องเขาเดินตามอ่ะเวอร์ชันนี้มันจะสมจริงมากดูดิโคตรน่ารักอ่ะคือแบบ คือแบบมันสมจริงไงเวอร์ชันนี้มันแบบสมจริงเลยมันเดินแบบน่ารักน่ารักอ่ะ เนี่ย ดูดิ น้องเดินแบบ คือมัน smooth มากไงท่าเดินของน้องเขาแบบ smooth มากอะไม่เหมือนเวอร์ชันแปดอะคือแบบถ้าเป็นเวอร์ชันแปดอะมันจะลอยๆแบบนิดนึงน้องรักของพี่เห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหมน้องรักของพี่ เออเอาไว้หนุ่มนะหนุ่มนะ หนุ่มนะเออกินเข้าไปเออ กินเข้าไปให้อิ่มเออนั่นแหละน้องรักของพี่หนุ่มนะหนุ่มนะหลังจากนั้นก็หนุ่มนะนะ พวกมึงเห็นไรผมว่าจะใส่กางเกงให้น้องก่อนนะครับพอดีว่าถ้าน้องนั่งแล้วน้องจะเห็นกกนโผล่นะครับ เอาละมาเล่นใหม่มาเล่นใหม่กัน มามาเล่นใหม่ รอบนี้พี่จะไม่แพ้เธอแน่นอนมานะ ผมไม่รู้ว่าเขาต้องเล่นยังไงครับเกมอะไรผมก็ไม่รู้งั้นผมจะลองเล่นตามน้องเข้าไปจิ้มเออ อ่าน้องสวนยังไงผมก็สวนอย่างนั้นจิ้ม เออ สามนิ้ว สองนิ้วจี้สามนิ้วอ้าวผมก็สวนอย่างนี้ เอายังไง อ่าแล้วผมก็ จิ้มตรงนี้
やった
เอ้าน้องชนะเหรอ
ー。
คือมันเล่นยังไงนะ
うむうむ。
เอาคิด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  แล้วผมต้องจิ้มอันนี้ จิ้มตรงนี้เออสี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องเขาจะแพ้ผมเหรอน้องเขาไม่จะแพ้ผมแน่นอนละ เอา แล้วผมจิ้มตัวนี้
やった
อะไรอะผมงงอะผมเล่นไม่เป็น
勝った
ผม ผมเล่นไม่เป็น เดี๋ยวเดี๋ยว
やった
เออผมแพ้ไปกี่ครั้งเนี่ยผมจะไม่ยอมแพ้ครับบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นมองมองรอบนี้ผมต้องชนะ
ーやったー
มันเล่นยังไงดูนะน้องเขาเป็นคนเริ่มน้องเขาได้เปรียบดิดูดิโอ้โห โอ้เชียด งานนี้ผมชนะ <laughs> และในที่สุดวันที่ผมชนะก็มาถึงแล้วทุกคนทุกคนดูนี่นะผมชนะน้องแน่งานนี้ผมแค่เอาสี่นิ้วมาจิ้มตรงนี้เรียบร้อยเห็นไหมผมชนะแล้วเอ้างอนเหรองอนเหรอโอ้ เอาไม่เล่นเหรอเอ้างอนแล้วไม่เล่นเหรอ ก็นั่นแหละเออน้องคนน้องเขาง่วงนอนมากๆแล้วตอนนี้เอาไปนอนไปนอนเถอะ ไปนอนไปนอน ไปนอนไปนอน เออ โอ้โหดูดิ และแล้วตอนนี้น้องก็หลับไปที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้น้องรักของพี่โอ้ โอเคนะครับพวกเราจะไปเดินเล่นนอกบ้านนิดนึงนะครับทุกคนเออออกไปเดินเล่นนอกบ้านนะครับจะไปแกล้งน้องดีไหมนะ ใครอยากได้ปะ อยากได้ปะ เอาปะเอาปะ
おう。
ไม่ให้พี่ไม่ให้ เอาดิอยาก <laughs> อยากได้เหรออยากได้เหรอพี่ไม่ให้พี่ไม่ให้เอออยากได้เหรอ เออต้องมีของแลกเปลี่ยนดีต้องมีของแลกเปลี่ยนพี่ไม่ให้ตีด้วยดอกไม้น่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะจะเอาอีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะเด็กดื้ออยากได้อีกแล้วอ่ะเอาไปเอาไป ดีใจเหรอ ดีใจเหรอเออดีใจใช่ไหม น่ารักอ่ะเล่นฟันดาบกันเอาจ้าเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยขโมยขโมยผมไม่โอ้ยโดนโดนโดนตีโดนโดนตีผมเหรอจะตีผมเหรอโอ้ยโดนตี วิ่ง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 หนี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 ตอนนี้ผมตายได้ถ้าผมไม่หนีโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วพี่หยอน หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล โอ้ยต้องไปหลบตรงไหนวะเนี่ย น้องจะตีผมหลบแบบดิจิตอลโอ้ยโอ้ย น้อง น้องเขาอาการกำเริบก็จะตีผมอีกแล้วน้องเขาอาการกำเริบก็จะตีผมแล้ว ไปแล้วพี่ผิดไปแล้วโอ้ยโอ้ยเอายอมให้เธอตีเออเออโอ้เจ็บมือก็อ่ะพี่ขอ โอเคให้พี่อันหนึ่งใช่อันนั้นด้วยอันนั้นด้วยอันนั้นด้วย เออนั่นแหละน้องรักของพี่ต้องเป็นเด็กดีอย่างนี้อ่ะเออต้องเชื่อฟังเอาไปทิ้ง ดูดิ ผมนี้รู้สึกว่าน่ารักยังไงก็ไม่รู้อ่ะโอ้ดูดิโคตรน่ารักอ่ะดูดิ น่ารักของพี่เออ ไปไหนเนี่ยอาบน้ำ เออก็นั่นแหละ น้ำโอเคไหม
ふん、さっさと出ていけ。ふん、さっさと出ていけ。
ก็ได้ครับเดี๋ยวพี่ออกไปก็ได้ครับอ๋อเอาล็อกประตูด้วยโอ้แล้วก็ถึงเวลาที่เรามาแอบดูน้องสาวสุดที่รักอาบน้ำ <laughs> ได้เวลา <laughs> ตอนนี้เธอยังไม่รู้ตัวนะครับ เออเธอยังไม่รู้ตัวว่าเราแอบเข้ามาเออตีนที่สวยงามของเธอเออจิ้มยิ้มไม่ได้จิ้มยิ้มไม่ได้โอ๊ยเป็นไงบ้าง หายนะหายนะ
さっさと出ていけ。
Holy shit อ้าวแล้วตอนนี้น้องรักของผมก็ง่วงนอนเรียบร้อยนะครับโอเคเอาเป็นว่าเราไปนอนกันเถอะนะน้องรักของพี่เออเราไปนอนกันเถอะได้เวลานอนแล้วไปใช่คลานเข้าไปเออแล้วก็นอนลงเออนั่นแหละนั่นแหละได้เวลา What the fuck? ปิดเกมนั่นเองนะครับพวกเองคิดอะไรก็ปิดเกมแหละครับแค่นี้แหละเออตอนนี้น้องรักของผมก็นอนอย่างมีความสุขนะครับ ตื่นได้แล้วฮะถ้ายังไม่ยอมตื่นแล้วก็โดนแน่เอามือลูบฝาลงมา <laughs> ทำไมไม่ยอมตื่นวะเนี่ยตื่นได้แล้วเออนั่นแหละตื่นมาตื่นมา